สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอิ๋งจะมาแนะนำการใช้งับผ้า แล้วก็มีตัวเสริมผมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเราทำทรงอะไรนะคะสำหรับนางแบบผมสั้นนะคะ มีคนถามเข้ามาเยอะมาก ว่าผมสั้นบางทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูนางแบบนะคะครูอิ๋งจะใช้ตัวเสริมผมก่อนนะคะ ตัวเสริมผม 3 ชิ้นวางอยู่ตำแหน่งศีรษะทุยด้านหลัง หวีผมของเราเข้าไป เพื่อปกปิดตัวเสริมผม 3 ชิ้นนี้ แล้วเราก็ใช้ยางเส้นเล็กเสมอ เราใช้ยางมัดเท่าที่มัดได้ แล้วใช้งับไฮโซหนีบลงไป แล้วลากผมลงมา ให้เป็นโวลุ่ม แล้วใช้หวีหางแซะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน จัดการผมเราเท่าที่เราพอใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปง่ายๆ เราทำเองได้ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ เพจ KRUING เป๊ะเวอร์ด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ